ตอบว่า
ราศี
ราศี
อะไรอะไรถูกแล้วลูก
ราศีกันเป็นพี่แก้มค่ะ
นี่เหรอ
ก็ ไม่ใช่
ไม่เขาเรียกว่าแก่แก่แล้วจะรุ่งนะ
จะฮอตไงก็คือเหมือนกับว่าพี่แก้มยิ่งอยู่ในวงการยิ่งก็ยิ่งโตขึ้นก็จะโดนแสงไฟจัดไฟมากขึ้น
ยิ่งฮอตฮอตอ๋อหมายถึงร้อนขึ้นเรื่อยๆคือโดนไฟลุม
นี่เราใส่ลายดอกเหมือนกันนะ
มาน้องนกของเจ้ น้องนกของเจ้ตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะ
พี่ต้นหอม
ก็
เหลามาเหลามา
ดูจากแบบผลงานที่พี่ต้นหอมเขาทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงช่วงแบบ ช่วงหลังจากที่เป็นดีเจแล้วตอนนี้ก็แบบงานก็เยอะมากได้ข่าวว่าแบบเจ็ดวันอะไรอย่างงี้ค่ะ
ของเราล่ะ
ก็มีละครมีภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรอยู่
นางร้ายสายลับค่ะ
พี่เอิร์ธค่ะพี่เอิร์ธตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะต้นหอมด้วยต้นหอมด้วย
ที่เลือกตอบต้นหอมเนี่ยคือน้องคนนี้เขาไม่ได้ฮอตแค่งานนะ เออเรื่องหัวใจเรื่องอะไรความลงความรักเนี่ยเขาก็ฮอตอยู่
ก็เลยตอบเป็นราศี
ต้นหอม
ราศีตุลออยตอบว่าราศี พิจิกค่ะ
จอยเนี่ยดีเจจอยของเราติดตามตั้งแต่อันดาฟ้าใส เออนึกออกไหมคือแต่ว่ามันก็ไม่แรงเปรี้ยงป้างเท่ากับรัชนกเพิ่งผ่านพ้นไปเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกเอ้ยหลังๆมาเขายิ่งฮอตขึ้นเรื่อยๆ
มาพี่แก้มพี่แก้มมีคนเห็นเป็นเราด้วยนะพี่แก้มตอบว่าราศี ราศีพิจิกจอยด้วยจอยด้วย
คือ อย่าง
อันนี้ผิวจริงใช่ไหมเนี่ย
ผิวจริงๆค่ะ
โอเคโอเค
น้องเข้มมากจริงเหมือนกันกับพี่ออยเลยเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักหนูนกหรือพี่จอย
นั่นแหละดูกันหมดดูกันทั่วบ้านทั่วเมือง
มากๆแล้วเรายังติดเลย
อาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งฮอตคือราศี ราศี มีคนถูกนะครับ ราศี ราศีตุลครับ
นี่นี่ดูพี่หมอ
ชาวราศีตุล มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวตั้งแต่เกิด เมื่อดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวคือคือดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมือง จึงมีแสงเจิดจรัสตลอดชีวิต เป็นคนเข้าใจในเรื่องของชีวิตมี Art of Life เป็นคนมีศิลปะในการดำเนินชีวิตราศีตุลอันเป็นราศีธาตุลมราศีกุมราศีมิถุนเนี่ยในสามราศีนี้ยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนปรับปรุงแปรเปลี่ยนได้ตามธาตุคือลมเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาคือไม่ถูกบังคับเพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นคนที่เข้าใจในสภาวะแห่งความเป็นไปและเป็นคนรู้จักการที่จะให้ ความยืดหยุ่นมาเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ชีวิตมีความสุขเนี่ย อะไรก็ง่ายไปหมดดังนั้นเนี่ยความฮอตที่เกิดขึ้นคือ หนึ่งกำลังกายกำลังใจล้วนเป็นกำลังนำพาที่ออกทางใบหน้าและอารมณ์สองมีดนตรีมีศิลปะในการดำเนินชีวิตสามมีความยุติธรรมสี่เป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มาก ดังนั้นสิ่งที่เป็นไปในบุคคลที่เกิดในราศีตุลจึงเป็นกำลังของเสน่ห์ที่ยิ่งอายุมากยิ่งดูมีมนต์ขลังหรือมีมนตราศักดิ์สิทธิ์แม้แต่เกษียณอายุแล้วคนก็ยังมาหา คนก็ยังมาขอความรู้ขอประสบการณ์ อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะบอกว่าดีคนเกิดราศีตุลส่วนใหญ่ใครอยู่ใกล้แล้วจะรู้สึกมีกำลังมีความหวังมีความสุขนี่แหละครับคือสิ่งที่ชาวราศีตุลเสิร์ฟให้ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ดวงชะตาชาวราศีตุลยิ่งแก่ยิ่งฮอตฟันธงครับ
ก็เป็นชาวราศีตุลนะคะก็เป็นคุณแอนทองประสมคุณเจเจตริน
ประมาณนี้แต่งตัวเหมือนรู้นะว่าจะดูฮอตมากนะสีโดดกว่าคนอื่นเลย
เขาฮอตทุกเรื่องนะงาน งานความรักอะไรบ้างอ่ะวันวันหนูงานหนูทำอะไรบ้าง
ทำ ทำอะไร
ก็มี หนังเพิ่งเล่นไปแล้วก็ตอนนี้มีถ่ายละครพิธีกรก็มีอยู่แล้วทีวีแล้วก็ทีวีอีเวนต์แล้วก็ดีเจ
อีเวนต์นี่เขาบอกเจ็ดวันเนี่ยหนูมีงานเนี่ยหนูมีงานทุกวันไหม
ก็มีงานเอ่อลูกกำนันปั่นจักรยานได้มีอีเวนต์เปิดโป๊ะเรือคือรับหมดนะคะพี่แม่
กระเช้างานกระเช้า
ไปไปไก่เช้าเหรอ
เปิดเสียไฟแดงอะไรไปรับหมดเรารับหมดเราก็เลยมีงาน
ละครเป็นงานใหม่สำหรับหนูไหมคะหนูเคย
ใหม่มากค่ะ
สนุกไหมชอบไหม
เคยเคยเล่นเคยเล่นแบบกระจุกกระจิกมาแล้วรู้สึกว่าความรับผิดชอบไม่เยอะแต่ว่าเรื่องใหม่เนี่ยได้รับบทเป็นนางเอก
ฮะ
เป็นนางเอกจ้า
รับบทเป็นอะไรนะ
นางเอก
คู่กับใคร
คู่กับโบธนากร
สารเขา
เออไอโบโอเคใครเป็นคนที่จะดูว่าใครเป็นนางเอกอ่ะ
ก็ใครเป็นคนเลือก
พี่ชอตพี่ชอตเป็นคนเอาดีเจมาเล่นจะทำละครแล้วก็ให้เอาดีเจมาเล่นก่อนเพราะเรามีทรัพยากรเยอะมากแต่ปัญหาคือดีเจผู้หญิงแท้ๆเราไม่มีถ้าหลุดจากต้นหอมพี่ชอตบอกเป็นพี่อ้อยแล้วนะ หอมต้องเล่นแล้วล่ะ
แต่ชีวิตจริงสเปคหนุ่มต้องเป็นตีเตี้ยล่ำตามสเปคที่เราหมายไว้ไหม
เออส่วน
เจอยังเนี่ย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่แพ้จะเป็นแบบผู้ชาย body สวยๆหุ่นดีเพราะดูเขาเป็นคนรักรักสุขภาพ
ต้องตีไหม
ตีก็ดีแพ้เลยอะค่ะ เดินผ่านเดินผ่านไม่ได้ละทวยหมดเลยอ่อนหมดเลย
เห็นอย่างนี้รั่วๆหลุดหลุดล้นล้นๆคุณผู้ชมแต่ก็มีแอบมีมีมุมเป็นนางฟ้าใจบุญสุนทานมากถ้าเป็นเรื่องรักสัตว์เห็นบอกว่างานของมูลนิธิสัตว์เนี่ยก็ไปเป็นพิธีกรให้ไป
ไปเหมือนกับ
ทำบุญด้วย
เอ่อไม่ได้ถึงเป็นพิธีกรค่ะคือเวลาใครลงลงโซเชียลมาเนี่ยเราก็จะไปดูบ้านป้าเขาเลยว่าเขาจริงหรือเปล่า หรือเขาหลอกอะไรเงี้ยก็ไปนัดเจอเขาแล้วขอเขาไปบ้านคุณขอหนูไปดูบ้านป้าหน่อยได้ไหมแล้วก็ไปเห็นบ้านที่เขาเลี้ยงสัตว์พิการอะไรเงี้ยเราก็เลยมาบอกต่อน้องๆในโลกโซเชียลว่าช่วยกันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ใครเจอหอมก็จะได้แยกถูกไงว่าไม่ได้ไม่ได้รั่วไม่ได้ล้นอย่างเดียวมีมุมสวยมุม X แล้วก็มุมนางฟ้า
ใช่
มุม X มุม
เอาขอบคุณด้วยนะครับ
ตอบถูกไปทั้งสามคนน่ะไม่น่าเชื่อเมื่อกี้พี่หมอดีใจมากเลยท่าแบบ
โอ้โห
ฟินมากเลยก็มีพี่หมอน้องจอยแล้วก็
พี่เอิร์ธ
นะคะตอบถูกไปสามคนค่ะ
นะครับ ข้อหน้าของเราครับ
ไม่ไม่ไม่ล้อเล่นแล้วนะ
ไม่ล้อเล่นเพราะว่ามีเรื่องมาเตือนครับ
เอาจริงสักครู่เดียวค่ะ
ครับ